สวัสดีครับ รายการยักษ์สื่อวิญญาณนะครับ รายการนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมตามสถานที่ต่างๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นวัดนะครับ โดยใช้สัมผัสพิเศษนะครับ หรือว่าใช้ ญาณทิพย์หรือจิตสัมผัสอะไรก็แล้วแต่ที่คนจะเรียกนะครับผม และใน EP นี้วันนี้ เราอยู่กันที่วัดสะพานสูงครับ ที่นี่ก็จะมี ชื่อเสียงในเรื่องหลวงปู่เอี่ยมผมรู้จักแค่นี้เลย หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเรามาอยู่กันที่วัดสะพานสูงนะครับ โดยผมยักษ์นะครับผู้ดำเนินรายการ เดี๋ยวเราจะลองมาดูซิว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีแฟนรายการบอกให้ลองมาทำที่นี่นะครับผม ก็ จะ เดี๋ยวขอเปิดสัญญาณก่อนมาเพิ่งมาถึงสักครู่เนี่ยลองดูนี่ว่าจะสื่อสารอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดีกว่าครับไปครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทางที่เข้ามานะครับ ตรงนี้ผมมาจากทางนี้ข้ามสะพานมาแล้วก็เข้าทางนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนนะครับ แล้วก็เข้ามาจอดตรงนี้ จะมีที่จอดรถมีร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรตรงนี้ครับผม ตรงนั้นต้นนั้นมีนางไม้อยู่นางตะเคียนอยู่ต้นนี้เป็นเปรตครับ เปรตผู้ชายปากจูเลย สูงประมาณ ข้อนี้ นี่ ตาโตๆเลยปากจูๆ ไม่มีเสื้อ คือเหมือนมันผิดรูปร่างมันผิดจากคนไปแล้วว่ามันไม่ใช่คนแล้วอะ คือแบบ พูดไม่ถูกอะ <laughs> รูปร่างมันไม่เหมือนคนแล้วอะ ที่เห็นนะครับตาโตๆเลยแล้วก็ปากจูๆ ตัวผอมๆไม่ใส่เสื้อนะครับ ส่วนตรงนี้นางไม้ เดี๋ยวเราจะลองไปดูครับมันจะมีเสียงเพลงผมกลัวติดลิขสิทธิ์เพลงอยู่นะครับผมก็เลยไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับกะว่าตอนแรกจะเปิดตรงริมคลองริมน้ำอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ตรงนี้จำได้หัดเห็นแก่นางไม้แล้วก็กุมารนะครับเจ้าที่ ตายายไม่เห็นนะตายายเจ้าที่ไม่เห็นนะ ไม่สัมผัสไม่ได้ครับตายายมีแต่นางไม้ครับตรงนี้ แล้วก็เขาจะมีที่ให้อาหารปลาครับตรงนี้ ทำบุญให้อาหารปลา ก็เป็นปลาสวายครับ 99% ปลาสวาย อันนี้หรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่าสะพานสูงนี่สะพานสูง ก็เลยได้เป็นชื่อวัดเนี่ยครับ สมัยก่อนก็อาจจะสูงกว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันก็ไม่สูงอะ ใช่ไหมครับ เป็นคลองออกไปครับ อันนี้แม่ตะเคียนนะคนมาขอโชคลาภกันนะครับ ถามว่าเขาให้โชคลาภได้ไหมมันได้ก็ได้ไหมได้มันก็ได้นะแต่ว่า มันยังไงอะเดี๋ยว ถามก่อน ต้นไหนให้โชคอะ ต้นนี้ให้โชคนะครับต้นขวามือ ก็คนที่จะได้ก็น่าจะเป็นก็ชอบเป็นผู้ชายหน้าตาดีๆนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายหน้าตาดีๆมาขอก็อาจจะได้โชคครับต้นนี้ <laughs> เหมือนคนทั่วไปนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้เขาก็จะมีตลาดนัดนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะ เห็นนะจะมีตลาดนัด เขาบอกให้ไปที่นี่ก่อนนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้ไปที่นี่ก่อน ตรงนู้นก็เป็นทางเข้าเหมือนกันครับด้านหน้า แต่เราเข้ามาทางด้านหลังวัดนะครับ <laughs> เข้าผ่านมาทางเมรุ เดี๋ยวดูนะครับว่ามีเห็นไหมมีข่าวของขายเยอะแยะ นี่ เนี่ยเขาบอกมาตรงนี้คือมันเป็นที่ทำสังฆทานนะครับเห็นไหม เขาบอกเราว่าเริ่มต้นมาก็มาทางนี้ก่อน เนี่ยที่เขาบอกเนี่ยผมชี้มาตั้งแต่แรกมาที่อาคารเนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหม เนี่ยก็จะมีพระ ทำสังฆทานนะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้คือที่ที่เขาให้มาก่อนเป็นที่แรกนะครับ
วิหาร400 ปี
อันนี้ก็จะเป็นการทำบุญ กับพระประจำวันเกิดนะครับ ตรงนี้หลวงปู่ทองสุขนะครับ ไม่อยู่นะครับตรงนี้ไม่มีนะครับ หลวงปู่กลิ่นนะครับไม่อยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ อันนี้เขาบอกให้เข้าโบสถ์อะไรเนี่ยวิหารเล็กนี่ก่อนครับห้ามถ่ายรูปนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายครับเดี๋ยวเรา ซูมให้ดูข้างในนะครับผม ก็จะเป็นของเก่านะครับนี่ เราไม่ได้เข้าไปนะก็เห็นเป็นของเก่าเลยครับเดี๋ยวเขาบอกให้เข้าไปในนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปสื่อสารก่อนนะครับ อันนี้โบสถ์ปิดแล้วครับผม อันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมอยู่หน้าโบสถ์นะโบสถ์ไม่ให้เข้านะครับก็จะมีคาถามงคลโสรสอยู่ อันนี้ก็จะมีแต่พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะครับคนจะมาขอพรอะไรได้ไหม ขอพรอะไรไม่ได้ครับไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างเดียวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรบ้างครับ อ๋อบูรพาจารย์วัดสะพานสูงนะครับ วันนี้จะเป็นโกศอัฐิอะไรเงี้ยครับผม เป็นโกศอัฐิของบูรพาจารย์ต่างๆนะครับผม สัมผัสไม่ได้แล้วครับไม่อยู่นะครับ ไม่มีท่านใดอยู่นะครับ ตรงใน วิหารเก่าที่ให้เข้าไปน่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นของเรียกเป็นมรดกของวัดที่ตกทอดมาแต่ก่อนแต่เก่าอะไรเงี้ยเขาเลยให้เข้าไปดูนะครับเป็นของมีค่าของทางวัดเขานะครับผม แล้ววัดก็เข้าห้ามถ่ายรูปนะครับแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าให้เข้าไปดูเพราะว่าเนี่ยเป็นของที่มันมาตั้งแต่สมัยบูรพาจารย์ต่างๆเนี่ยสะสมมาเป็นของเก่าเป็นมรดกของวัดนะครับตรงนั้น โอเคครับ ตรงนี้พระสังฆจายเขาสัมผัสไม่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็สัมผัสไม่ได้ครับนี่เป็นรูป ปั้นอย่างเดียวครับ เป็นรูปหล่ออย่างเดียวครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่บูชาวัตถุมงคลผมก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ครับ พลังงานยังไม่มันเบาอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเข้าที่นี่แล้วกันนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เอี่ยมนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับผมว่ามีอะไรบ้างครับโอเคครับ ไปครับ เข้าพิพิธภัณฑ์ลองเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ประวัติวัดสะพานสูงเดี๋ยวผม ประวัติวัดสะพานสูงเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้นะครับผม ในส่วนทางพวกประวัติเนี่ยผมถ่ายไว้ให้แล้วนะก็ใครอยากไปอ่านก็ กด pause หยุดภาพแล้วก็ดูขยายเอาได้นะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะชัดให้หรือเปล่านะครับโอเคเรา เข้าไปข้างในครับมีติดแอร์ด้วยครับ อันนี้มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่นะครับ สรุปแล้วต้องขอโทษด้วยนะว่าเขาไม่ห้ามถ่ายรูปข้างบนก็จะเป็นพวก พระพุทธรูปแล้วก็เป็นพระเครื่องอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ด้านบน พิพิธภัณฑ์เนี่ยครับผม ก็จะมีแค่เนี่ยเป็นล็อกเดียวเนี่ยแค่นี้เองไม่ ก็เยอะ พอประมาณนะครับตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาที่อื่น <laughs> ต่อนะครับ ผมก็พยายามหาสิ่งที่น่าสนใจให้ แฟนๆรายการดูนะครับผม ถัดจากตรงพิพิธภัณฑ์มาตรงนี้ก็จะเป็น เขตสังฆวาสนะครับตรงนี้จะเป็นที่เช่าพระเครื่องอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วเป็นหวยอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวดูก่อนหาอะไรเป็นหลักไม่ได้เลยเนี่ยนี่ครับอันเนี้ยเจ้าที่อยู่ตรงนี้ครับไม่ใช่อยู่ทางด้านหลังครับเนี่ย ตายายอยู่ตรงนี้ครับไอ้ที่ด้านหลังไม่เห็นเนี่ยก็คือ ไม่ใช่นะครับเนี่ยตายาย ของวัดจะอยู่ตรงนี้ พระภูมิอยู่ตรงนี้แล้วครับผม ครับอันนี้ก็ถามเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้เขาก็ ผมถามว่าหลวงปู่เอี่ยมท่านอยู่ไหมก็บอกว่าไม่อยู่แล้วท่านไปข้างบนแล้วไปบนสวรรค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ครับผม แล้วก็มีที่แนะนำไหมก็บอกไม่มีอะไรแนะนำก็มีเท่านี้แหละเท่าที่เห็น <laughs> เขาก็บ่นเนี่ยเพราะว่า บอกท่านไม่อยู่แล้วท่านไปอยู่บนสวรรค์แล้วเขา เบื่อพวกคือวุ่นวาย ที่นี่วุ่นวายคนมันวุ่นวายกันอะไรเงี้ยเขาบอกไปในลักษณะเงี้ยผม <laughs> อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับฉันบอกอย่างนี้จริงๆครับเพราะว่าคนที่นี่วุ่นวาย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะห้ามดราม่าผมนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็ไม่อยากจะพูด ออกรายการเลยเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยออกแล้วมันสุ่มเสี่ยงให้ผม เอาเป็นว่า มันจะมีเรื่องที่เจ้าที่ท่านทางบอกมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เอาเป็นว่าผมไม่ออกให้ละกันเอาเป็นว่าก็มีแค่เท่าที่เห็นนี่แหละครับก็คือ ทำสังฆทานตรงเนี้ยทำสังฆทานเสร็จแล้วก็ไปดูวิหารเก่าแต่ถ้าใครอยากจะไปดูพิพิธภัณฑ์ก็เข้าไปข้างในได้นะครับผม ส่วนพวกวัตถุมงคลก็ผมก็เฉยๆนะครับ <laughs> ไม่ค่อยน่าสนใจอะไรเท่าไหร่นะครับผม ก็เจ้าที่เขาก็บอกแค่นี้ครับมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากส่วนข้างหลังก็จะเป็นนางตะเคียนให้โชคเขาชอบเฉพาะคนหล่อคนหล่อๆเป็นผู้ชายนะครับส่วนใหญ่ถ้าจะให้โชคก็ให้กับผู้ชายนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรที่จอดรถก็พอสมควรครับมีพอสมควรใครจะมา ไหว้ก็มาได้ครับแต่ว่า ถ้าเกิดใครมาไหว้นะถึงแม้ท่านไม่อยู่นะแต่มีรูปเหมือนของท่านอยู่ตรงหน้าโบสถ์อะไรเงี้ยใครมาบอกกล่าวอะไรเงี้ยก็เสียงทุกข์ร้อนของชาวบ้านหรือเนี่ยก็ได้ยินถึงท่านนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ยินไม่ถึงนะครับ ถึงแม้ตัวท่านจะไม่อยู่แต่ว่าเราบอกกล่าวอะไรไปเงี้ยท่านก็ได้ยินหมดนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้ศาลาทรงแปดเหลี่ยมนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม สัมผัสอะไรไม่ได้ครับ ไม่ใช่ศาลาเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับผมครับ เป็นไงบ้างครับก็ที่วัด สะพานสูงแห่งนี้อาจจะมีอะไรไม่เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าสื่อได้เท่านี้จริงๆ ส่วน ที่มีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมก็ไม่มีแล้วนะครับก็มีเท่าที่เห็นก็มีทำสังฆทานแล้วก็มีเข้าวิหารเก่าแล้วก็เข้าพิพิธภัณฑ์นะครับผมก็มีประมาณขนาดนี้ แล้วแต่ใคร อยากจะมาก็ที่จอดรถก็พอมี พอสมควรนะครับไม่ถึงขนาดว่าไม่มีที่จอดนะครับ ก็ อะไรบางอย่างก็พูดไปในนั้นแล้วทุกอย่าง <laughs> มันก็ พูดยากนะ เจ้าที่เขาก็พูดมาอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ออกอากาศไม่ได้แล้วกันเอาพูดง่ายๆผมก็ ให้เห็นเท่าที่เห็นแต่ว่า หลวงปู่เอี่ยมอยู่ที่นี่ไหมก็ผมตอบว่าเจ้าที่บอกไม่อยู่แล้วขั้นไป เป็นอยู่ข้างบนละอะไรเงี้ยหนีจากความวุ่นวายที่วัด เอาพูดง่ายๆแค่นี้แล้วกัน <laughs> แต่ว่าใครที่ยังมาไหว้มาบอกกล่าวอะไรท่านน่ะท่านยังได้ยินอยู่ผ่านรูปปั้นนะครับผม โอเคครับมันว่ามันก็คงจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมันก็มาอย่างนี้ก็ต้อง ทำใจบ้างว่าจะ สื่อได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยมันสื่อได้ผมก็จะสื่อให้เท่าที่สัมผัสได้นะครับผมถ้าได้เท่าไหร่ก็ได้คือเท่านั้นครับอย่าไปเข็นว่ามันจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มันอาจจะไม่เป็นตามที่เราคิดก็ได้อะไรเงี้ย โอเคครับสำหรับวันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการยักษ์สื่อวิญญาณด้วยนะครับ ซึ่งจะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 9:09 น.นะครับผม สำหรับวันนี้ EP นี้ขอลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ